ก็เป็นหวัดมันก็เพิ่นผ่าตัดยากอีกเด้พี่น้อง โอ้นี่ของแซ่บนี่
ค่ะ10 บาทค่ะ
เอาบ่ประตู
ค่ะอุดหนุนยายหน่อยลูก
เอาเนาะแต่กระบะเนาะ บ่เฮ้ยฮ้อนห้องแล้ว โอ้ยเปื้อนเบิดเสื้อเพิ่น ได้อาบน้ำให้ลูกนี่เด้อ แม่ก็สิเป็นลมแล้วบ่ เป็นวิน อดเอาอดเอาเพื่อลูกเฮ็ดได้
สะสม เงินครอบครัวจนหมดโต
ไปพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ สบายดีอีกรอบเด้อสบายดีทางหลังเนาะ เฮาก็สิพาเพิ่นมาส่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อส่งห้องส่งหอก่อน พา กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะหิวข้าวบ่ตุ กินข้าวบ่แซ่บเลยบ่ <laughs> เรื่องจริงก็ได้บัดนี้รับหม้อจอจั่นเข้ามาได้เด้พี่น้องเนาะ เอ้ย เครียด บ่เสียกัน ดูมัน คิดบ่ออกคิดบ่เข้า เพราะว่าเงินหลายนี่พี่น้อง เพิ่นก็ว่า ได้คิวมื้อวันศุกร์นี้ ถ้าว่าเงินพอหรือหยังก็แม่นว่าเพิ่นสิ ดำเนินการผ่าตัดเลยนะ แต่ว่านี่มัน เงินเราก็ขาดหลายเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด เพิ่นก็นัดมื้ออื่นมาใหม่อีก จักเพิ่นสิว่าแนวใดแหละพี่น้องเนาะ ก็พังเบิ่งไปนี่แหละ เพิ่นน่าสิ ให้นอนโรงพยาบาลเบิ่งอีกก่อนบ่หรือว่าจั่งใด เพิ่นบอกแล้วหมอเมื่อกี้ก็ว่าถ้าว่ามีเงินเพียงพอน่ะก็แม่นดำเนินการได้เลย แต่เรามันยังขาดหลายเนาะตอนนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ย จะลุ้นกันมื้ออื่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใด บ่เตียงก็ได้ คือมันขาดซะจัก4-5,000 บาทนี่บ่เตียงก็บ่ หามาให้ก็ได้นะพี่น้องเนาะ มันคำมาใส่ เป็นหวัดซับเนาะชิงชัยก็ได้เนาะโอ้ยปืดปาดปืดปาดอยู่ จักสิแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้กินยาอยู่บ่เนาะ ฮะ เอายาดีหวัดหรือหยังให้เพิ่นกินอยู่บ่
กินเบิด มันเบิดแล้ว
โอ้มันเบิดแล้ว โอ้ย คือบ่บอกซั้นน่ะ แวะซื้อก็ได้ดอก เป็นหวัดมันก็เพิ่นผ่าตัดยากอีกเด้พี่น้องเอ้ย เป็นหยังเด้เนาะ ซื้อข้าวก่อนเด้อ ไป ซื้อข้าวก่อนกินหยังโต๊ะไปลงไปเบิ่งไปนี่ ไปเบิ่งกันอยู่นี่รถไป ไปไป ไอตริมบ่ ได้
เอามาอย่างอีกลูก
บัดดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้าว่า
อ๋อ
เอาเตียงเลยเหรอ
คือเก่าพาน้องเพิ่นมาหาหมอ
พาน้องมาอีก
จ้า
ผู้ใดล่ะเป็นยังไง
นั่นแหละกัน
โอ้ดีขึ้นบ่ล่ะ
ยังทันได้ว่าหยังเลย
อ้วนประมาณเดียว
โอ้ยอย่าบอกจังซั่นแม่
อ้วนเนาะสู
<laughs>
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะลูกเนาะเออ
กินดีอยู่ดีเนาะ จ้า
เออ
ตู้กินหยังตู้มีหยังเนี่ย
อัน เดี๋ยวนี้
โอ
ยังเหลือข้าวมันไก่เท่านั้นล่ะลูก
้ สาธุกินอยู่บ่เขาเอาบ่ข้าวมันไก่
ได้ข้าวมันไก่กับขาหมู
ฮะ
มันข้าวเหนียวฟังข้าวเหนียวเขาก็อยู่ทางพุ่น
เอาข้าวเหนียวบ่มา
ตำส้มปิ้งไก่ลาบก้อยซอยแซ่
ไปเบิ่งข้าวเหนียวซั่นน่ะ ให้เพิ่นเลือกเอาลงมาเลือ้กพ่อเฒ่าเพิ่น
โอ ย เอ
ให้เพิ่นมาเลือกเอาเอง
อ
<laughs> อืม อืม เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย ดีครับดีครับ
นี่ใบละ10 บาท
เอาหยังอีกยื่นให้เพิ่นรถจับแล้วยื่นรถเอาเจ้าเอาหยังเอาหยังอีก เออ เอาหยังอีก
นี่อยู่แม่ดี
เด้ปิ้งเปิ้งเด้
อันใดคะ
อันนั้นมันง่ายๆหั้นแหละเราบ่มีถ้วยมีบ่วง
ไม่มีอัน ส้มใจหายได้ค่ะ
จ้าจ้า
นี่35นี่50ค่ะ ชอบแบบไหน อันนี้30ค่ะ
ปิ้งปลาบ่
เลี้ยง ไลฟ์กิน ใส่ถุงใช่ไหมลูก
เอาข้าวเหนียว
เอาเนื้ออะไรเนาะค่ะ
จักบ่ฮู้ว่าขายห่อจักบาทยาย
ห่อละ10
โอ้จัก3ห่อก็ได้
ค่ะ
2ห่ออิ่มบ่เบิ่งก่อนก็ได้บ่เบิ่งแหน่ เอา3ก็ได้เผื่อไว้เอา ข้อบ่ยังอีก พอเลย
เอาแก้วมะเขือน้ำนะลูก จ้ะ นี่ไงแก้วมะเขือเขาสุกมะเขือแล้ว แถมผักไปกินก่อนนะ
โอ้ขอบคุณหลายๆจ้า
หาผักให้เพิ่นละเมื่อกี้
<laughs>
มันเหลือแต่ผักกาดก็เลยงาม
อืม ขายฮอดจักโมงยาย
เดี๋ยวก็เก็บราคา
อ๋อ
2 ทุ่มค่ะ ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเนาะ ทุ่มครึ่งก็ปิดแล้ว
3 4 5
จักบาทครับ80 บาท
จ้า
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
หลักเป็น
80 บาท โอ้นี่ของแซ่บนี่
จ้า10 บาทค่ะ
เอาบ่ประตู
จ้าอุดหนุนยายหน่อยลูก
เอาเนาะแต่กระบะก็เอาใส่ถุงให้ผมหน่อย
มี3 คนยายให้ไปเลย
โอ้ยคือใจดีแท้ขอบคุณหลายๆจ้า ไก่ย่างไก่บ่แม่นไก่ย่างข้าวจี้ปิ้ง
ข้าวจี้ ข้าวจี้ปิ้งใส่ไข่ค่ะ
อันยังอันนี้ข้าวกำบ่นี่
ข้าวกำค่ะ
ซิมมันก่อนซิมมันก่อน
ที่มันลูกค่ะ
ข้าวกำปิ้งก็ได้เนาะ
ได้
ครับผมครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ มันดีใจยาย มาแล้วครับ <laughs> ฮะ ยังบ่รู้เลย ไปไป เอาบ่น้องเมฆไอติมเอาบ่ เอากระเล่มบ่ <laughs> กระเล่มปีกบ่ มีไผกินจ่อย ไป เมื่อ ไป บ้านนี่ เข้าบ้านเข้าเรือน พี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้น เอ้ย คือเก่า อ้าวกระเป๋าประจำกาย ไปพี่น้องเอ้ย ไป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  ไปเข้าห้องรถละไปเมื่อยไปนั่งอยู่ห้องปุ๊ ใช้กุญแจ จื้ออยู่บ่จื้ออยู่ดอก มาดุล่ะ ลืมกุญแจหันเรียบร้อยเลย โอ้เก่งเก่งเก่ง เปิดประตูก็เป็น <laughs> ไปไปรถ เมื่อยขาล้าเบิดละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ได้ บ่ได้ปิดไฟให้แล้วครับ ไปไปไปพี่น้องเอ้ยฮอดห้องแล้ว สิงใสสายสิง เปิดแอร์ก่อน บ่เฮ้ยฮอดห้องแล้ว โอ้ยเปื้อนเบิดเสื้อเพิ่น ได้อาบน้ำให้ลูกนี่เด้อ แม่ก็สิเป็นลมล่ะบ่ เป็นวิน อดเอาอดเอาเพื่อลูกเฮ็ดได้พี่น้องเนาะ เพื่อลูกเพื่อเต้า ต้องสู้หั้นแหละ ได้ยินค่าใช้จ่ายแล้วก็เข้าอ่อนเราก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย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 
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยเบิ่งละ เหตุเวรเหตุกรรมยังมาได้ชาติที่แล้วเนาะ จึงมาเป็นแบบนี้
บ่อยากเนาะ
กระบาปกระเบาะ เออเบาะ <laughs> น้อยก็ใครอยู่พี่น้องเอ้ยมันใหญ่โอ้ยหมอก็ ลำบากใจ สิรักษานี่ก็ บ่ง่าย มีแต่บำรุงเพิ่นให้แข็งเหือแข็งแรง ให้เพิ่น กินข้าวหลายๆเพิ่นอยากได้ให้กินโลด พี่น้องเอ้ยเนาะ สุดแต่ว่าจากดินจากหัวเนาะเพิ่นก็ได้ แต่บ่เป็นหยังนี่คือสิโอ้พี่น้องเอ้ยแข็งแรงบ่ให้เว้า
แสนดื้อ
สุดแต่ดื้อสุดแต่ว่า แม่ก็จนเมื่อยจนพลอยพุ่นแหละ อยู่นำพ่อตู้ก็อยู่แตะข้าวใดๆเนาะ
ได้ละนี่ บ่ได้ แต่ว่าหันน่ะใครแน่ มันฮู้ความซื่
พี่น้องเอ้ย เป็นจนเหิงจนใหญ่แล้ว บักใหญ่ จนทางครอบครัวก็จนว่าสิเบิดแล้วนะเนาะ บ่ได้ก็ได้ เบิดทางไป เบิด
ทางไป
นั่นแหละ แนวเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย โทษ
จักแนวสิเฮ็ดสิทำนะ ทางครอบครัว จนอยู่ไป
บ่มีหวังแล้วแต่กี้เนาะตู้เนาะ
บ่มีแหละ มันก็ถือว่าไปปล่อยไปตามเวรตามกรรมมันแหละนะ มันหมดแหละ หมดเงินหมดคำ
เป็นจั่งใดก็เป็น
ປິ່ນປົວ ເປັນຈັ່ງໃດກໍເປັນແຫຼະ ເວົ້າກັບລູກກໍຢ່າແຫຼະພໍ່ເອີຍ.
ແຕ່ກີ້ກໍຂາຍຫັ້ນຂາຍນີ້ມາປົວພໍສົມຄວນບໍ່?
ໂອ້ ງົວກໍສອງໂຕ ເຂົ້າອີກ ແບ່ ເຂົ້າກໍຈົນວ່າໝົດກິນວ່າຊັ້ນຊະລູກເອີຍ.
ຂາຍທັງເຂົ້າທັງງົວ. ເຂົ້າຈົນເຈົ້າຂອງຊິບໍ່ພໍກິນ
ບໍ່ພໍ
ຂາຍມາປົວຫຼານນີ້ເນາະ.
ບ່ອນລະ ໄປໂຮງບານບ່ອນລະ 3 ລ້ານ ບ່ອນ 5 ລ້ານ ບ່ອນ 15 ລ້ານ ຄືມາວຽງນີ້ກໍ ຊ່ຳເງິນໃນຄອບຄົວທີ່ວ່າຂາຍຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໜ້ອຍເດ້ເນາະ.
ເປັນ
10 20 ລ້ານ
ປາຍລ້ານແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຂອງງ່າຍໆ.
ກໍຂອງບໍ່ມີແນວສະວ່າ ອາໄສເງິນເຂົ້າເນາະ ເຂົ້າກໍບໍ່ແມ່ນຊິຫຼວງຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ມີທາງຫາວ່າຊິມີໂຮງຈັກໂຮງງານ ບ່ອນໄປທຳງອກທຳງານ ຫາເຮັດ ມັນບໍ່ມີ ພາສາບ້ານນອກວ່າຊັ້ນຊະ. ສະສົມເງິນຄອບຄົວຈົນໝົດໂຕ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບັດໄດ້ຍິນມາ ໄດ້ຍິນໝໍເພິ່ນວ່າຊິຮັກສາໃຫ້ນີ້ ພໍ່ຕູ້ຄິດແນວໃດ?
ກໍຄິດດີໃຈຢູ່ວ່າຫຼານນີ້ຄືຊິໄດ້ ຄືຊິຫາຍ ຄືຊິດີນະ ແຕ່ວ່າເລື່ອງບັດເວົ້າເລື່ອງປັດໄຈອີກ
ເລື່ອງເງິນເລື່ອງຄຳນີ້
ເລື່ອງເງິນເລື່ອງຄຳອີກ ມັນກໍບໍ່ເຖິງບໍ່ພໍກັບຄວາມປິ່ນປົວ.
ແຕ່ກ່ອນໄປປົວເນາະ ຢູ່ໂຮງໝໍເຮົາ ເພິ່ນກໍວ່າເຮັດບໍ່ໄດ້ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ມາພີ້ເພິ່ນວ່າເຮັດໄດ້
ຈະໃຊ້ເງິນຫຼາຍບາດ
ບັດໃຊ້ເງິນຫຼາຍ ແມ່ນ
ຄາຕົວນີ້ອີກ
ຄາອີກ ເນາະ ຕົວນີ້ອີກບາດນີ້ ແນມໜ້າກໍບໍ່ເຫັນຫຼັງແຫຼະ ຄັນເວົ້າ ຈັກຊິຂາຍໄປຈັ່ງໃສອີກ ຊິວ່າຂາຍໄຮ່ຂາຍນາກໍບໍ່ປາສະຈາກເນາະ ຜົວຫຼານດີ ຊິຫາມາໃຊ້ກິນ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າຕໍ່ໄປຫັ້ນນາ ກໍມັນກໍ
ນາກໍບໍ່ຫຼາຍບາດນີ້
ນາກໍບໍ່ຫຼາຍ ນາລະເຮັກຕາ ຄັນເວົ້າ 6 ໄຮ່ປາຍໜຶ່ງ.
ຂາຍງົວກໍຊິບໍ່ພໍອີກເນາະ.
ບໍ່ພໍແຫຼະ.
ໄດ້ປະມານຈັກໝື່ນເທົ່າໃດມື້ນະ ງົວກັບເປັດກັບໄກ່?
<laughs> ປະມານໝື່ນປາຍ
<laughs>
20,000 ນີ້ເນາະ.
ນັ້ນເລີຍ. ມີແຕ່ຕັ້ງໃຈດີໆ ແລ້ວເຮົາມາຂະໜາດນີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຮັດໄດ້ກໍຟັງໄປ
ຟັງໄປ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ກັນ
ສົມມຸດວ່າເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ຂ້ອຍພາ ຂ້ອຍຊ່ອຍເຫຼືອເຈົ້າກ່ອນ ແຕ່ວ່າແບບ ແລ້ວມີມາຫາໄດ້ ຈັ່ງຄ່ອຍທະຍອຍຫາມາໃຫ້ຂ້ອຍຕາມຫຼັງ ຍອມເນາະ.
ກໍຍອມແຫຼະ ຍອມໃຫ້ເພິ່ນເຮັດ.
ແນວໃດກໍເຮົາຈັ່ງໄປຫາໄປຫຍັງມາໃຊ້ເພິ່ນ
ຫາມາໃຊ້ເພິ່ນ ໜີ້ສິນກໍບໍ່ຫຼີກບໍ່ໜີແຫຼະ. ກໍແນມຫຼານ
ແນມຫຼານເຊົາ
ຫຼານເຊົາ ເປັນໝູເປັນໝາຂຶ້ນມາ ນຳບ້ານນຳເມືອງເພິ່ນ.
ມີຫຼານຄົນດຽວ ບັດຊິເປັນໄປແນວອື່ນຈ້ອຍເນາະ ລາວກໍໄດ້.
ນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແນມເບິ່ງພັດຄົນ ຄັນວ່າສັດຈິງກະສົງສານຢູ່ດອກ ຫາກມັນໄຄແດ່ວ່າສັດ. ອັນນີ້ບັດຕຸລຸຍຢູ່ຄືໝູຄືໝານີ້ ອີດູ.
ພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຫັ້ນນະ ນັ່ງຂະໝອກຢູ່ ບໍ່ເຄີຍ ນັ່ງຫຍັງຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນລູກ.
ຫຼິ້ນຢູ່ຫົວ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສຸດແລ້ວ ພໍ
ໄດ້ ມີແຕ່ຟັງເບິ່ງມື້ອື່ນແລ້ວ ເພິ່ນຊິວ່າແນວໃດ ຖ້າເພິ່ນວ່າໃຫ້ນອນໂຮງບານກໍນອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າໄປຕາມເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ
ຕາມເພິ່ນ.
ເຮົາກໍໄດ້ ມີແຕ່ຂ້ອຍອອກໄປຂ້າງນອກໄປຊື້ ໂອ້ ຢາມາໃຫ້ຫຼານກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢາເພິ່ນດີຫວັດດີໄອ ແມ່ເພິ່ນລືມເອົາມາບໍ່? ຄຳວ່ານັ້ນນີ້ກໍ ຢູ່ບ້ານກໍກິນຢູ່ບໍ່? ກິນທຸກມື້ບໍ່?
ຄູ່ຄາບແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຊົ້າແລງ ຢາດີ
ເຮົາກິນຕະຫຼອດ ມັນແຕ່ເກົ່າອາທິດໜຶ່ງກໍເຊົາດອກ ຄັນກິນຕິດໆໆ.
เป็นหวัดซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นหมอเพิ่นก็ว่าน้ำหนักน่ะขึ้นอยู่น้ำหนักได้อยู่
วัดแต่ว่าเด็กน้อย
น้ำหนักนั่นขึ้นกว่าเก่าอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าก็ยังพังเบิ่งตัวเป็นหวัดเป็นหยังนี้
คันว่า ตัววัดนั่นแหละคันว่ามันก็
มีแต่ป้อนอาหารเพิ่นเพิ่นจะกินเท่าใดให้เพิ่นกินโลดกินได้หลายโลดจั่งน้ำหนักขึ้นแฮ่งดี
กินเนาะ กลางคืนก็ชามเทื่อชีเทื่อพอได้ว่าแต่หัวเมื่อ ตื่นให้มันให้กินโลดนมเขาของ บัดว่าแล้วเด็กเนาะ
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนี่กระดุยกระดุยขึ้นอยู่ เนาะ ไปถ้ากินข้าวกินน้ำพักผ่อนซะเด้อบัดนี้เด้อเราก็สิ โดยอาบน้ำอาบในพักผ่อนบัดนี้
ขอบบุญขอบคุณ
มามื้ออื่นจั่งว่ากันพู้นแหละเช้า10 โมงพู้นแหละพี่น้องจั่งไป ไปไปไปพักผ่อนให้เต็มที่ เด้อบักละบ๊ายบาย สายชิ่งบ๊ายบาย อาบน้ำไปพักผ่อนโดยอาบน้ำให้ลูกให้เต้า ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวไปหากินข้าวกินน้ำ ก่อนบัดนี้ก็ คือเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวก็โอ้ถือว่า มันเรื่องใหญ่นะพี่น้องบ่แม่นเรื่องน้อย มันใช้เงินมหาศาล คิดหนักเนาะ ทั้งแต่ละฝ่ายก็ได้ พี่น้องเอ้ย ทางครอบครัวก็แล้วแต่สิเป็นว่าซั้นเป็นแนวใดก็ยอมรับชะตากรรมเบิด ถ้าหมอบอกว่ามันแพงเกินไปมันเงินบ่พอรักษาบ่ได้เมือก็เมือเท่านั้นแหละ ทำใจแล้วนะพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นให้เป็นหนี้เป็นสินก็รักษาให้แล้วก็ สิยอมอยากรักษาหลานนั่นนะเราก็ได้ กลืนบ่เข้าคายบ่ออกเนาะเฮ็ดให้หลานพี่น้องเอ้ย อีบาปอีตนลูกนะแม่ก็จนไห้น้องเพชรรุ่งเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละลูกเต้าจักสิเฮ็ดแนวใด มันมหาศาลนะเงินเนาะ2-3 แสนป๊า อย่างน้อยนำบ่เตียงก็มีแล้วครึ่งทาง พี่น้องเอ้ยมีแล้ว150,000ตอนนี้ก็ได้ เนาะ ถ้าผู้ใดใจบุญสุนทานหรือว่าอยากช่วยชีวิตน้องเพิ่นก็ยินดี ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามที่ว่าบุญน้องเพิ่นมี ถ้าว่าบุญน้องเพิ่นมีก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เนาะถ้าบุญน้องบ่มีก็สุดแต่เวรแต่กรรมคือว่าหั้นแหละคือพ่อตู้เพิ่นเว้าหั้นแหละ บ่เตียงก็ลำพังแต่ เงินใช้จ่ายกิน อยากแต่ละวันแล้วก็ แต่ละอย่างนี่ก็บ่แม่นง่ายๆเดะพี่น้องเอ้ยเนาะค่าเช่าห้องอิหยังทุกอย่างนี่ บ่ง่าย สิบ่ไหวแล้วนี่ก็ได้ แต่ว่าช่วงเงินเดือน YouTube ออกก็ เราก็สิคันมันบ่ท่วงบ่ทันนี่ก็สิบี้แบ่งช่วยอยู่บ่เตียงก็ช่วยน้องเพิ่นให้มันดีมันเซาหั้นแหละเนาะ ช่วยได้ส่ำที่กำลังเราได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยได้ส่ำใดก็เอา ชีวิตคนเฮ็ดได้ใดเนาะ หมูหมาเราก็ยังช่วย ไป บ่เตียงหากินข้าวก่อน กินข้าวก็แต่เช้าพู้น พี่น้องเอ้ย คาบเดียว หาก็กินข้าวเทื่อเดียวมื้อนี้นะ ยังบ่ได้กินข้าวเลยเนาะ ไป เดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นนัดไปใหม่อีก เดี๋ยวสิว่าแนวใดก็สิมาชี้แจงให้พี่ให้น้องฟังเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปพักไปผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะ ไป